สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ พอดแคสต์ที่จะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของสิ่งลี้ลับ เรื่องเล่าสยองขวัญ และตำนานผีไทยที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน วันนี้พี่พบมากับเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่า หลอน ลึก dark และเต็มไปด้วยปริศนาที่ค่อยๆ คลี่คลายผ่านเสียง เสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยิน เสียงที่ถูกฝังไว้ใต้ปูน ใช่ครับ ชื่อเรื่องนี้คือ ใต้ปูน เสียงที่ไม่เคยถูกฟัง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อดาว นักศึกษาฝึกงานที่เพิ่งย้ายเข้ามาพักในบ้านหลังเก่าของญาติกลางชนบท เธอมาอยู่ที่นี่เพื่อตามหาความสงบและความทรงจำบางอย่างที่ขาดหายไป แต่แล้วเธอกลับเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงกระซิบ เสียงร้อง เสียงที่เหมือนออกมาจากใต้พื้นบ้าน และยิ่งเธอขุดคุ้ยมากเท่าไหร่ ความจริงก็เริ่มเผยให้เห็นว่ามีบางสิ่งถูกปิดบังเอาไว้ด้วยชั้นปูน ทั้งในความหมายตรง และความหมายลึกซึ้งทางจิตใจ วันนี้พี่พบไม่ได้มาคนเดียวครับ มากับคู่หูของเราเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่จะมาร่วมพูดคุยกันอย่างถึงพริกถึงขิง นั่นก็คือน้องพลอย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยเองค่ะ แค่พี่ภพเกริ่นมาก็ขนลุกแล้วว่า บอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แค่ผีหลอกตุ้งแช่ แต่มันลึกมาก คือทั้งเรื่องความทรงจำ ความสัมพันธ์ของตัวละคร และสิ่งที่ถูกฝังเอาไว้แบบ literal จริงๆ นะ ใต้ผืนบ้านอะ
ใช่เลยพลอย เรื่องนี้มันหลอนไม่ใช่เพราะมีผี แต่มันคือการหลอกที่มาจากสิ่งที่เราปิดไว้ในใจ ดาวเนี่ยเหมือนคนที่หนีความจริงของตัวเอง แล้วสุดท้ายต้องกลับมาเผชิญกับมันในแบบที่เธอไม่ทันตั้งตัวเลย
จริง คือดาวเนี่ยตอนแรกเหมือนแค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แค่ได้ยินเสียงแปลกๆในบ้าน แต่ยิ่งฟังเสียง ยิ่งฝันยิ่งมีภาพแวบๆเข้ามา ความทรงจำบางอย่างก็เริ่มกลับมาพี่ แบบว่าเธอเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อน แต่เธอลืมมันไปค่ะ
แล้วจุดพีคคือ เธอไม่ใช่แค่เคยอยู่บ้านหลังนี้นะพลอย เธอเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อนด้วย คือมันมีเรื่องการหายตัวไปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติของเธอ และมันก็มีความเชื่อมโยงกับเสียงที่ดาวได้ยิน
ขนลุกมาก คือมันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ดาวเปิดเครื่องอัดเสียงเก่า แล้วมันมีเสียงร้องไห้เบาๆแทรกมากับเสียงลมอะพี่ คือตอนอ่านเหมือนเห็นภาพ เสียงนั้นเหมือนเป็นเสียงที่ไม่มีใครฟัง แต่ถูกอัดไว้เหมือนกำลังเรียกร้องอะไรบางอย่างอะ
ใช่เลย แล้วเรื่องก็ไม่จบแค่นั้น เพราะดาวเริ่มสืบ พยายามขุดพื้นบ้าน พยายามถามคนในหมู่บ้าน ซึ่งหลายคนก็เงียบ บางคนก็พูดเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ แล้วก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เข้ามาช่วย คือโต้ง เพื่อนที่เรียนด้วยกัน โต้งเนี่ยคือตัวละครที่เข้ามาเติมเต็ม และช่วยให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้า
แต่โต้งก็มีเรื่องของเขาเหมือนกันนะ อย่างที่เรารู้กัน คือในเรื่องเนี้ยตัวละครทุกตัวมีแผลในใจ มีความผิดที่ปิดบังไว้ ซึ่งสุดท้ายมันก็ค่อยๆ เปิดออกมาทีละคน โต้งก็ไม่เว้น
บอกเลยว่าจุดที่ทำให้พี่ใจหายคือ ฉากที่เจออะไรบางอย่างใต้พื้นบ้าน แล้วความจริงก็พรั่งพรูออกมาจากคนที่ดาวไว้ใจที่สุด พลอยยังจำได้ไหมว่าความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
จำได้ รู้สึกเหมือนโดนแทงอะคือคนที่เราคิดว่าเขาจะอยู่ข้างเรา กลับเป็นคนที่ปิดบังความจริงบางอย่างไว้มันนานมาก แล้วสิ่งนั้นมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ แต่มันคือเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตของดาวไปตลอดกาลอะ
และมันก็เป็นเหมือนการหลอกผีแบบซ้อนผี คือมีผีจริง ๆ ที่หลอกหลอน กับผีในใจที่ทุกคนพยายามไม่พูดถึง แล้วเรื่องมันจะจบยังไงนะพี่ไม่บอกครับ แต่บอกได้เลยว่าจบแบบไม่ปลดปล่อยวิญญาณ
ใช่ มันจบแบบเงียบๆ หนักๆ เหมือนลมหายใจสุดท้ายของคนที่ไม่เคยมีใครฟังอะ มันสะเทือนใจมาก และภาพสุดท้ายของเรื่องก็ทำให้เรารู้เลยว่า ไม่ใช่ทุกเสียงที่ได้ยิน จะมีคนกล้าฟังมันจริง ๆ
โห พลอยพูดได้ดีมากๆ และพอมาเล่าแบบนี้อารมณ์ก็กลับมาอีกแล้ว อยากให้ทุกคนได้ลองฟังเรื่องนี้จริง ๆ ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ฟังนิยายเสียงเรื่องใต้ปูน เสียงที่ไม่เคยถูกฟังแบบเต็มๆ กดไปฟังกันได้เลยนะคะ ตามลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เลย แล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งความจริงมันไม่เคยตาย มันแค่ถูกฝังไว้ใต้ปูน
แล้วจะชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เสียงกระซิบของวิญญาณ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องผีหลอนๆแบบนี้อีก
กดเลยค่ะ กดทุกปุ่มให้ครบ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ